ล้อเล่น My friend ทำไม่เป็น ยากเย็น
สระแอแกเหรอเนี่ยอย่างกับขอไข่
เออ ก็แอบหวังว่าเธอคงไม่ว่าอะไร
โอ้เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งก่อนอยากบอกไว้ถ้ามันจริงขึ้นมาก็แอบหวังว่าเธอคงไม่ว่าอะไร เชะ ฝีมือการวาดรูปของเด็กประถม ยังสวยกว่า
Hey girl Hey hey girl hey girl อืม
เหมือนกันหรือเปล่า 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 เหมือนกันหรือเปล่า
ถ้ามันจริงขึ้นมาก็แอบหวังว่าเธอคงไม่ว่าอะไร